ที่สถานีของเราเย็นชุ่มฉ่ำนะคะด้วยแอร์แคเรียนะคะแล้วก็ข้างนอกเย็นชุ่มฉ่ำไปด้วยฝนค่ะแต่ว่าที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติอาจจะร้อนด้วย
ค่ะ เดือดปุดๆเลยค่ะ
โดยเฉพาะในที่ประชุมกตรนะคะเพราะว่าแน่นอนค่ะวันนี้น่าจะมีการเอาเรื่องของการหารือคำสั่งให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการไว้ก่อนชอบด้วยกฎหมายหรือไม่เข้าหารืออย่างแน่นอนแต่ผลจะออกมาเป็นอย่างไรเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเขาเพิ่งประชุมไปประมาณช่วง 15 นาฬิกาที่ผ่านมา
ค่ะ
วันนี้การประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือว่ากตร.ครั้งที่ 5/2567 เวลา 15 นาฬิกามีวาระที่ต้องจับตาอย่างใกล้ชิดเพราะว่ามีการหารือแล้วก็พิจารณาเรื่องการปฏิบัติการเกี่ยวกับงานบริหารบุคคลของตร.โดยข้อ 1.1 เป็นคำสั่งอันนี้คือเป็นวาระเลยนะที่เขาขึ้นเลย
อืมค่ะ
อยู่ในข้อ 4 แล้วมีข้อแยกย่อยมาคือ 1.1 เป็นคำสั่ง 177/2567 ลงวันที่ 18 เมษายน 2567 เรื่องแต่งตั้งกรรมการสอบสวนวินัยข้าราชการตำรวจและข้อ 1.2 กรณีคำสั่ง 178/2567 ให้ข้าราชการตำรวจออกจากราชการไว้ก่อนนี่ก็คือคำสั่งที่เกี่ยวกับบิ๊กโจ๊กทั้งนั้นเลย
ค่ะ
ซึ่งการประชุมมีผลต่อการกลับมาหรือไม่ได้กลับมาในการปฏิบัติหน้าที่ของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.นะคะโดยที่ประชุมจะเอาผลการสอบสวนของคณะอนุกรรมการข้าราชการตำรวจเกี่ยวกับการดำเนินการทางวินัยก็คือทางคณะอนุกตร.วินัยที่มีความเห็นว่าคำสั่งให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการไว้ก่อนชอบด้วยกฎหมายแล้วที่เราเคยถกเถียงกันว่าตกลงจะใช้ข้อกฎหมายข้อสรุปของใครดีของคณะกรรมการชุดไหนดีซึ่งวันนี้เขาจะเอาในส่วนของผลนี้เข้าแล้วก็จะเอาในส่วนของการหารือของคณะกรรมการกฤษฎีกาที่ออกมาระบุว่าขั้นตอนคำสั่งให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานออกจากราชการไว้ก่อนไม่ถูกต้องเข้าไปสู่ที่ประชุมด้วย
ค่ะ อืม อืม
แต่ว่าก่อนที่เราจะทราบผลปรากฏว่าวันนี้เวลาประมาณ 14 นาฬิกาค่ะ ทางด้านของคนที่ถูกบิ๊กโจ๊กมีการยื่นดำเนินคดีเมื่อวานนี้ไปร้องต่อศาลเรื่องของคดีหมิ่นประมาทก็คือพลตำรวจเอกวินัยทองสองซึ่งท่านสวมหมวก2ใบ
ค่ะ
ใบแรกคือคณะกรรมการข้าราชการตำรวจกตร.ผู้ทรงคุณวุฒิคือเป็นคณะกรรมการ อนุกตร.วินัยที่บอกว่าคำสั่งของบิ๊กโจ๊กออกจากราชการไว้ก่อนถูกต้องแล้ว
อืม อา
แล้วหมวกอีกหนึ่งใบของท่านก็คือท่านเป็นคณะกรรมการในชุดที่นายกรัฐมนตรีตั้งขึ้นมาในการตรวจสอบข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายจำได้ใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
แล้วมีครั้งหนึ่งวันที่ 5 เมษายนท่านออกมาแถลงกับสื่อมวลชนบอกว่าผลสอบใกล้จะออกแล้ว โดยคาดว่าบิ๊กโจ๊กน่าจะมีความผิด
อืม
ตรงนั้นล่ะค่ะบิ๊กโจ๊กก็เลยเอาเรื่องของคำให้สัมภาษณ์ของทางท่านวินัยเนี่ยไปฟ้องต่อศาลในคดีหมิ่นประมาทวันนี้ทางท่านวินัยทองสองเลยออกมาให้สัมภาษณ์ค่ะ
มติเสียงส่วนใหญ่ มีคนเดียวที่ไม่ออกเสียง ว่าการดำเนินการของผบ.ตร.ตามมาตรา 131 เนี่ยถูกต้องตามกฎหมาย นะครับ สิ่งที่ท่านรองสุเชษฐ์เอาไปฟ้องก็เพื่อที่จะไม่ให้ผมเนี่ยเข้ามาพิจารณาเรื่องที่ อนุวินัยเนี่ย เสนอมาเข้าที่ประชุมกตร.ในวันนี้นะครับ ซึ่งผมก็ได้ตอบ หลายสื่อมาสัมภาษณ์ผมได้ขอบคุณไป ว่า ท่านได้เปิดโอกาสให้ผมเนี่ยสามารถเอาข้อเท็จจริงที่ผมมีอยู่ทั้งหมดเนี่ย คือผมเป็นคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเนี่ยผมสอบทุกด้าน เปิดโอกาสให้ผมใช้สิทธิ์ในการป้องกันชื่อเสียงผมเนี่ย
ชี้แจง2ประเด็น ประเด็นแรกก็คือเรื่องของที่ประชุมอนุกรรมการกตร.วินัยที่มีคะแนนเอกฉันท์ 10-0 ว่ากรณีที่ทางบิ๊กต่ายมีคำสั่งให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการไว้ก่อนนั้นถูกต้อง
อืม
ประเด็นที่2ก็คือว่ากรณีที่บิ๊กโจ๊กเนี่ยไปฟ้องร้องเรื่องของคดีหมิ่นประมาทท่านบอกว่าดีเลยขอบคุณบิ๊กโจ๊กมากเลยเพราะท่านจะได้ชี้แจงข้อเท็จจริงเพราะว่ามันมีเยอะมากอย่าลืมว่าท่านเป็นคณะกรรมการชุดนี้ที่นายกตั้งแต่ท่านไม่ได้ออกมาแถลงข่าว
ค่ะ อืม ค่ะ
คนที่แถลงข่าวคืออาจารย์วิษณุเครืองาม
อืม
ที่บอกว่าไม่สามารถชี้ถูกชี้ผิดได้แต่คุณวินัยทองสองบอกว่ามีรายละเอียดชัดเจนเลยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราติดตามดูขณะเดียวกันเดี๋ยวเรารอไปดูหน่อยนิดนึงบรรยากาศที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติล่าสุดเป็นอย่างไรบ้างเพราะว่าผู้สื่อข่าวรออยู่
โอ้โฮ
ทุกสำนักเลยตอนนี้นะคะทั้งในส่วนของอมรินทร์ออนไลน์อมรินทร์ทีวีที่รอในการแถลงข่าวผ่านไปแล้ว1
ค่ะ
ชั่วโมงครึ่งสำหรับการประชุมเพราะเริ่มตั้งแต่
อืม
15 นาฬิกาถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรติดตามในทุกโต๊ะข่าวค่ะ
ใช่ค่ะ
อัปเดต 34 HD App เวอร์ชันใหม่ มีรางวัลใหญ่รออยู่นะครับ